สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่าอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking4524 มาพบกับมาม่าเป็นประจำในทุกๆวันพร้อมกับไอเดียในการทำอาหารสำหรับครอบครัวค่ะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำหมูกรอบผัดหน่อไม้ดองค่ะ เรามาเริ่มทำหมูกรอบกันก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งน้ำนะคะ แล้วใส่เกลือป่นกับน้ำส้มสายชูลงไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็นำหมู3ชั้นนะคะ ลงไปต้มประมาณ 10 นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะนำมาหั่นตรงส่วนหนังนะคะ ให้เป็นตามขวางแบบถี่ๆค่ะ พอหั่นตามขวางเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาหั่นตามยาวด้วยค่ะ วันนี้มาม่าจะนำหมูกรอบสูตรตากแดดค่ะ เราก็เลยต้องนำมาบ้างให้ถี่แบบนี้นะคะ เวลาเรานำมาทอดทีหลังนะคะ ก็จะทำให้หมูกรอบเนี่ยหนังเขาพองและกรอบได้ง่ายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทาเกลือกันไว้ก่อนเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วก็นำใส่ตะแกรงนะคะ นำไปตากแดดประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ หรือถ้าแดดดีๆนะคะ แค่ 1 ชั่วโมงให้แห้งได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะลงมาทอดด้วยไฟอ่อนค่ะ ให้เพื่อนๆนำส่วนหนังนะคะ ใช้ตะแกรงรองแล้วก็นำลงไปทอดแบบนี้ค่ะ นำตะแกรงลงไปรองก่อนแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้หนังหมูของเราเนี่ยพองและกรอบได้ง่ายขึ้นค่ะ ทอดจนเหลืองกรอบได้ทุกๆด้านแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ตักขึ้นนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปหั่นกันทีหลังค่ะ เป็นสูตรหมูกรอบนะคะ ที่กรอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะมาลวกหน่อไม้ดองกันไว้ก่อนค่ะ มาม่าใช้ประมาณ 150 กรัมนะคะ เราจะต้มประมาณ 5 นาทีค่ะ เพื่อให้กลิ่นจากหน่อไม้ดองเนี่ยเขาลดลงนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาโขลกพริกกับกระเทียมไว้ก่อนค่ะ วันนี้มาม่าใช้พริกขี้หนูแห้งค่ะ โขลกพอหยาบๆพอค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ แล้วนำพริกกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมก่อนค่ะ นั้นมาม่าจะเติมน้ำล้างครกลงไปนะคะ วันนี้มาม่าใช้ประมาณ 100 มิลลิลิตรค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงเพิ่มกันเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายประมาณ 1 ช้อนชา น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เครื่องปรุงนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มลดปริมาณได้ตามความชอบเลยค่ะ น้ำล้างครกที่มาม่าใส่ลงไปนะคะ ก็กะปริมาณให้พอดีกับหมูกรอบที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ อย่าให้เยอะจนเกินไปค่ะ ไม่งั้นเวลาเรานำหมูกรอบลงไปผัดทีหลังนะคะ จะทำให้แฉะแล้วหมูกรอบจะกรอบไม่นานค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปผัดด้วยกันก่อนค่ะ หน่อไม้ดองเนี่ยสุกมาอยู่แล้วนะคะ เราก็ผัดไม่นาน จากนั้นเราก็จะใส่ใบมะกรูดตามลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ชิมรสชาติให้ถูกใจนะคะ จากนั้นเราจะเติมหมูกรอบลงไปเลยค่ะ ตามด้วยใบโหระพา แล้วผัดผสมให้ใบโหระพาสุกดีนะคะ ผัดออกมาได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้ละค่ะ ตอนนี้หมูกรอบผัดหน่อไม้ดองของเราเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นเมนูที่เผ็ดร้อนนะคะ เวลาผัดพริกวันนี้นะคะ มาม่าก็จะใส่ไม่เยอะค่ะ เพราะหน่อไม้เนี่ยเขามีความร้อนในตัวอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบเมนูง่ายๆและน่าทานแบบนี้นะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ ก่อนจะจากกันไปหากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่มาม่าจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำค่ะ วันนี้มาม่าต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ